จำพ่อต่างหาก แต่คุณยาตาทวดพ่อประกำรับรู้รับทราบ
โอ้ยฝนหน่อยจ่อย บ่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 พี่ตาอูดนั่นละ
ครับผม
ลงมา
ไปก็ลืมเนาะ
เออสนั่นฝนตกฟ้าจะห้องมือนี่มือสันบันดี
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ นี่ครับยายรุ่นครับ
มาพ่อนี่ มา
สดๆนะครับ สดๆนะครับ
ย่านแต่เขาบ่ฮู้หลาย
โอ้ยนี่ได้เส้นสาเออพ่อตุ้ยสาละงาม
<laughs> สดๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับพ่อนุ่ยสาละงามเออมาทำพิธีเส้นไหวให้พ่อประกำ
ครับ ครับ
วงเวียนสร้างเก่าโตผู้คุณรักษาสร้างรักษามารักษามนุษย์โลกทั้งหลาย
อู้ ครับ
มือนี่ครอบครัวของพ่อลือ
ดี
ครับผม
ครับ
แม่ยังหรอวะ
แม่หน่อยครับ
แม่หน่อย
ครับผม
นามสกุลยังหวะลืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ศักดิ์ศรีผมครับ
ศักดิ์ศรีกรมเพิ่นได้ขายสร้างเนาะ
ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ
ครับผม
เออเพิ่นได้ขายสร้างเปลี่ยนมือให้ คนชาอาณาจักรเป็นของหลวงเป็นของข้าราชการบัดนี้เพิ่นได้เชิญผู้ขาทั้งสองมาทำพิธีไหว้เซ็นอายุให้กิน เออได้โชคได้ลาภแล้วก็ให้พ่อประกำ เออได้รับ
สวัสดีครับ
เสวยของอยู่ของกินแล้ววันนี้ก็มีแต่หัวหมูมีแต่ไก่
เป็นสร้างของประดินแล้วครับ
กินแล้วก็มีแต่โชคมีแต่ชัยได้เงินไปไข่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าให้ลือซา
เอ่อ มาส่งก่อนเที่ยงครับ
เอาก็ลุงเรื่องตัวเอาสร้างมามอบให้เพิ่นแหละเนาะ
ปรากฏ อืม ให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านเด้อสร้างไปขายไปแล้วก็ให้ได้อีก
<laughs> รู้เรื่อง จะเดินรู้เรื่องตัว ครับ
หลายๆตู้จนมาครบลูกครบหลานจนว่ามีเสาเฮือนสิปลูกพุ่นละเอาครบเสาเฮือนพุ่นแล้ว
ดีครับ
กันกันว่าเลขก็ให้อาประยุทธ์มัน
เออ
ล็อกไว้จังซี่เด้อ
<laughs> อ่า
โอ้มื้อนี้มื้อดีตัวฝนฝ่าชนละ
อ่าสองท่านเพิ่นก็สิได้เฮ็ด
มื้อนี้
ท่า
สวัสดี
อากาศ
เพิ่นจะ
ครับ
ดีดี
ได้ขายสร้าง
สวัสดีครับ
จังน้อยครับฝนตก
เพิ่นสิได้ขายสร้างสร้างสิได้ไปอยู่บนมีความสุขความ
<laughs> ฝนย่อยเม็ดเม็ด เออ
ฝนก็
เจริญร่มเย็นเป็นสุขเทวดา
เจ้าจะมอบอาเจียงมาเลยเนี่ย
ก็ตกมาอยู่ครับนี่
วันเธออุดมสมพรพอประกำ
เนี่ยจะมอบอาเจียงมัน อาหยังอภัยทอง
ผู้เพิ่นมีหูทิพตาทิพย์ลอย
พลอยทองพลอยทอง
พลอยทอง
ทอง
พลายพลอยทองครับ
ครับ
มามอบให้เจ้าแล้วเจ้าดูแลเอาดู
โอ้พอประกำเอ้ยคุ้มครอง
เออ ครับมี
เจ้าก็
ปกปักรักษา
พ่อประกำ
ต้องช่วยดูแลลูกหลานให้อยู่ดีมีสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
เด้อ
กับไฟผู้ใด คือกับไฟประจำอยู่นี่
กับ กับไฟผมตัว สีแดงไหมโอ้สีสีเขียวเขียว
อันนี้ของเสียอูด
ครับมา พ่อยังใส่อีกบ่
พอแล้ว
ฝนก็มาตรวจฝนค่อยๆนะครับผม
<laughs> ฝนกระลิ่นอยู่ครับโอ้เริ่มเริ่มมาฝนเลย
ค่อยครับ
ฝนมา
ฝนกับฝนแง่งๆเนี่ยเป็นไงเอ้ย
ฝนก็ตกโดนแล้วครับ ก็เริ่มมาแล้ว
นะครับคือพิธีครับส่งมอบลูกค้อยครับให้เป็นสร้างของแผ่นดินครับโดย คุณพ่อตุ๋ยครับสารงามครับ
สวัสดีครับ
สารงามครับที่เป็น
ครับครับ
ประกำมาเซ็นให้ครับผม
ครับผม
เออพอประกาศเจ็ดฝ่าสิบห้าชั้นดินนี่มือนี่มือ
จะจ่ายจะถ่ายให้จนจบครับ แต่ว่าฝนกำลังมา
ได้ขายสร้างให้คนชาติอาจารย์ท่านรักษาเอาเด้อปกปักรักษาเป็นของ
ฝนกำลังมาเรื่อยๆครับ
มอบมอบให้พระหุปกรรมแล้วกับพระหุปกรรมก็ซอยดูแลลูกหลานตัว แต่ลูกหลานก็เลี้ยงคือเก่านั่นละ ขอให้อยู่ดีมีสุขไปขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ตั้งนะโมพร้อมกัน
ฝนตกครับฝนตก
ตัสสะภะคะวะโต
ฝนกลิ้น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภควา
พระหัตถ์ชัยศรี
พระหัตถ์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโม
กล้องจะเปียกครับ
นะโมพุทธายะ
โสจูชะโก
โสชูชโก
ทาทาสีสี
ตถาสี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
เอ่อยินดีไปด้วยกันครับ ตอนนี้มา
เครื่องสักการะบูชา
แต่ตอนสายๆก็
เทวดาฟ้าดิน
เราสร้าง
สิบหกชั้น
มามอบ
ฟ้า
ให้ทางการครับ
ดิน ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ โปรดปรานประทานพร มารับดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา
อุ้มบุญก็อยู่กับแม่ครับ
ครูประกรรม
อยู่กับแม่อยู่ครับฝนตก
ผู้มีหูทิพย์
ชุ่มชื่นดี
ตาทิพย์
ครับฝนกำลังลิ้นเลยครับ
มารับเครื่องสังเวย เราไหไก่โต หัวหมูตัวใหญ่ ผลมากมากมาย
ยินดีนำพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีน
นานาประการ
ำครอบครัว
ของหลาน นำมาถวายแก่ท่าน
พอ
ขอให้ท่านจงรับ
พอลื่นนะครับ
ท่านรับแล้ว ขอให้ท่านโปรดปราน ประทานพร
อยู่หมองเก้าแล้วครับ โอ้ยพี่น้องฝนแห้งละ
ปัญญา
จะได้เนาะ
แสงสว่าง
ใส่กล่องก่อนกี่ช็อต
ให้หลาน
เดี๋ยวกล่องว่าจะเสีย
วันนี้
ฝนตกครับ
โตลือ แม่น้อย แม่น้อย
ไม่น้อย
ขายช้างให้คนจานาจักร
โอ้
ขอท่านจงรับช้างเชือกนี้ ชื่อว่า
ชื่อว่าพลายพลอยทอง
พลายพลอยทอง ขอให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
ขอให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
ขอให้ท่านรับรู้รับทราบ
ท่านรับรู้รับทราบ
คนที่ขายไปแล้ว
ที่ขายไปแล้ว
เจ้าของช้างเดิม
ช้างเดิม
พอลือ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
คำว่าเจ็บว่าไข้ได้ป่วย อย่าได้เกิดได้มี กับลูกกับหลาน
กับลูกหลาน
ขอให้ลูกหลาน
ขอให้ลูกหลาน
มีแต่ความสุขกายสบายใจ
โอ้อุด อันคอมเมนต์มาท่านครับ
สบายใจ
ร่ำรวย
ขอบคุณหลายๆครับ
เป็นเศรษฐี
ส่งกำลังใจมาให้ยินดีนำหลายๆครับ
มหาเศรษฐี ต่อไป
ต่อไป
ภายภาคหน้านู่นเถิดสาธุขอประกำเอ้ยรับรู้รับทราบได้บัดนี้เขาจะขายสร้างให้คนจะอาณาจักรให้หลวงให้เป็นแผ่นดินแล้วไปท่านรับรู้รับทราบโมทนาสาธุ
นี่ครับพิธีครับ เริ่มไปเรื่อยๆครับ ต่อไปนี้ครับเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
อาหด
บัดนี้ก็เซินลงมากินดูเนี่ยจุลา
ละ เดินลง
ครับ
หญิงลาเตดูนุเทาเนี่ยคนเจ้าอาจารย์แล้วจะช่วยคุ้มครองคนเจ้าด้วยเนี่ย
ตาม ประเพณีผู้เฒ่าครับเพิ่นสิเฮ็ดให้ถูกต้องตามประเพณีครับผมการส่งโตครับผม
อ่า คอยท่องเนี่ยเอเอกินแล้วก็อันละกรรม
กัดของร่วงอะไรปะเนี่ย
ที่นี่ล่ะ
มาคือ
กัดของ
เครื่องเส้น
เออ
ร่วงอะไร
ไหว้กะ
วันนี้ก็
แบบ
เออ
ของแผ่นดินแล้ว
นี้แหละครับ
กัดลงแผ่นดินแล้วปกปักรักษาเด้
ได้เนี่ย วันนี้ก็ ปกปักรักษาจะอันดีอีดี
นี่ถือว่าเป็นเครื่องเส้น
อภูมิ
แต่ก็
ประจำเลยล่ะครับ
เจ้าเกยังเกียโตจะอย่า
อย่าเจ็บอย่าไข้
เหล้าขาว
เกิดเหตุเกิดร่างม่อนคำมันคูนเด้อ
น้ำส้มน้ำหวานครับผม
ผู้ตะไว้
เป็นสร้างแสนรู้น่ารัก
เป็นเอ่อ
เพิ่นไก่
เด้อ
เหล้าไหไก่โต
ลือน้อยก็ดี ตะไว้จีแล้วก็คอยมีแต่ความสุขความเจริญคอยสุขกายสบายใจอย่ามี
ครับผมอืม ฝนก็ลงเม็ดครับเพื่อนครับครับผม
ดีแต่ก็
กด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 อยู่นี่
แต่อยู่หันตลายท่านลองหันติวันนั้นนักสมพงมุ่งมั่นปรารถนาเอาเด้ออ่อนบุญปละบุญแยงห้อยละห้อยลุมอยู่เด้อสาธุ
เอ อตาประกำพอประกำตรวจประกำก็ดีครูประกำก็ดีผู้มีหูทิพย์ผู้มีตาทิพย์
งวดจิจาเด้อเนี่ย ในเขาประกำโอ้เนี่ย พระหูผู้ประกำพระหมอเถาหมอหลวงจิจาจุงวดจิช่วยปกปักรักษาคนเจ้า
ผู้มีปัญญาทิพย์ก็ดีโปรดปรานประทานพรมารับเครื่องสังเวยเราให้ไก่โตหัวหมูตัวใหญ่ผลมากมากไม้ขนมนมเนย
อ่อนธรรมาค้าขึ้น จอนดีตุกตุกตุกทุกได้ยากเด้อเนี่ยคนเจ้าจูอ่อนจ่าอ่อนงวดแล้วก็อ่อนโตมา
นานาประการลูกหลาน
กูอาจะแอมจีดูเนี่ยสาธุเนี่ยงวดแล้วงวดทืนดู
นำมาถวายแก่ท่านให้ท่านมารับเด้ อรับเครื่องสังเวยรับแล้วให้ท่านให้ศีลให้พรแก่ลูกแก่หลาน
เอาพญายมหุดเนี่ย
อืม
เออแก่
ยังจะโกอยู่
นี่ครับ
เจ้าของสร้างเอาอยู่พอ
ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ครับท่านผู้บาใหญ่
ครับเอาเพิ่นให้
เอา
คนละก็แล้วตัวเนาะ
เอาครูบาน้อยครูบาใหญ่พ่อใหญ่ก็เฮ็
ก็ได้นำกัน
ครับหดหดน้ำ
ดคือกันเอาเชิญ
นะหด
กันแล้วครับ
เชิญ
เอ
ไอ
มาทุกคนกัน
เชิญ
อืม
เราก็ได้กินนำกันได้กินได้อยากนำกันตัว
ให้ซุ่มให้เย็นให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีครับเออยินดีนำหลายๆครับ
เราสนัยให้เรากินน้อยเอา
กินแล้วก็คอยเจ้าของสร้างให้ คนที่มานี่ให้โชคดีทุกคน
ครับ
ครับ
โชคดีอยู่พอนุ้ยนี่โชคดีก็มูครับผม
สาธุ
โอ้ด้วยนะ
เออโชคดีก็มูครับบ่
อ่าตัว
อืมอ่าครับ
กันทางที่ดีก็
นี่เป็นผู้ใหญ่ทั้งผมครับผมว่าผม
ให้ถึกแน่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
โวน
พ่อเฒ่าแม่ตาบ่มีครับผม
ตัวใดล่ะถึกเลขบ่ล่ะเขาบ่ล่ะ
ก็ด้วยนะ
เพิ่นเสียไปแล้วครับผม
อ่าวันนี้กินแล้วกินอีกเด้อหนูเต้าเจ้าแล้วเจ้าตื่นงวดแล้วงวดตื่นงวดเอาใจ
สาธุ กินแล้วกินอีกคน
เจ้าบ่ใจมองไอ้จีดกอ่อนก่อนอ่อนเจ้ามองดูเนี่ยจีจ่า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
อย่าตลบมันตัวเด
จีงวดช่วยปกป้อง ลูกหลานเนี่ยอาเจียงอาแซ่จีอ่อนดีอีกดีแต่ก็ดูเด้อละเจียงกุ้งโกะแน่เนี่ย
้ อพ่อครูประกำเอ้ย ผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีมนต์ขลังผู้มีพลังพุทธานุภาพจากทิศทั้งสี่ทั้งแปดก็ดีมาพุทธาปลุกเสกลงเลขลงยันเสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านโกดมาสมโพธิเออให้เจ้าของสร้างผู้ที่ขายไปให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนคำว่าทุกข์ว่ายากอย่าได้พบได้เห็นเห็นแต่บ่เงินบ่ทอง
มีแต่ความสุขกับบ่มักบันไดได้กันบ่มีเงินมีทองนี่
เงินกะไหลน่องทองกะไหลมาความสุขความเย็นกะไหลมายศถาบรรดาศักดิ์
บ่มีเงินมีทอง
เออคันเงินทองไหลมาเทมานั่นเออคือน้ำเรานี่มักน้ำ
ลาภยศสรรเสริญ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมรรคผลนิพพานทรัพย์สินสลิงคานลูกหลานอยากได้อยากมีไหลมาเทมาสร้างมากงัวควายคู่กระบือเออสมบัติพัสถานร้อยล้านพันล้านไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางเด้ อให้ลูกให้หลานร่ำรวยอึ้งตึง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 อริโยอริโยนะโมตะโพยาจาทะภุมะกุงเกียมหากุงเกียเรียเกียสวหะนะกะเนวังมนุษย์สนังสายังทีสหสังเทโวสิหราชาเอติทางปิยังมะมะสาธุรวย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 ทั้งผู้ใดทั้งผู้อยู่ทั้งผู้ไปทั้งผู้มามีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดทั้งพ่อเฒ่าพ่อหลวงพ่อหน่อยมอยใหญ่พ่อเฒ่าพ่อหลวงก็ดีมาอุดมสุขพรสาธุ
ครับ ครับ อยู่ดีมีแห้งครับ ให้จะ เจริญเจริญ สู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง เอฟซี ครับ อันนี้ก็ได้ส่งโตแล้ว
คร
อย่าแล้วก็ก่อนจ้องัตานไม่คุมไม่กลางได้นี่คันสิโซ่กับข้างไกลบ้าน
บ
เออ
คันสิมาในข้างไกลกูดื้อ
และครับวันนี้
แม่นเออ
นี่เท่าหุ้นในจุฬาหญิงลัก
นี่เนอะนี่
เบิ่งข้างไกลแม่
นี่เส้น
อ่า
ผู้เฒ่า
ในเส้นที่ดื้อนี่
พลอยทองเอ้ยเป็นของสมบัติแผ่นดินแล้วก็ค้ำคูณ
อย่าจังหวัดนี่
อืมคำคูณครับวันนี้พ่อยทองครับ
เด้อไปอยู่บนใดก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้
ได้เป็นสมบัติ
เบิ่งข้างไกลท่านพ่อใหญ่กัน
อ มีแต่ความสุขกายสบายใจอยู่บนใดก็ให้อ้วนให้พี่อืม
หมอหลวงมา เส้นประกำให้เรียบร้อยครับ
อ้วนคือบักแป้งแห้งคือมากม่านเด้ออืมอยู่บนใดก็ให้มีความสุขความเจริญ
ครับ ตอบเมนมาท่านนะครับ ตอนนี้
เจ้าของสร้างก็คือกัน
เอาครับ เอางามๆเด้อตา
อยากให้งามอยู่
อืม
มันงามเท่านี้แล้วเว้ย
<laughs> คนแก่งามบ่
อันนี้เป็นการเสียงไทายน้ำข้างไก่เมียนบ่ตา
นี่
เอาก็เสียงไทายตัวเห็นหยังต้องเสียงไทายกับข้างไกล
อ่า คันข้างไกลบอกว่าดีก็คือด
เออออกหาอยู่หากินออกไปขอีงสร้างของหยังก็
คันข้างไกลว่าบ่ดีก็คือบ่ดีโอ
สิได้มันหมานแม่นบ่ โอ้อ้วน้เด้อเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
ยดีคัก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 
หึ
ห่วงเจ้าของบ่
ดีคัก
อยากอยู่น้ำเจ้าของบ่อยากไปหนามาหลัง
เมืองกอกห่าง อืม
บ่ได้ไปใส่ดอกคุย
เมืองกอกห่าง
งามโพดเนาะ
เออ
อืม
พุ่น
เอียงไปหาหลักอยู่
ทางไหน
ไปโอ้
เอียงไปหาหลักอยู่
เอียงหาเจ้าของขึ้น
ยไปใส่บ่รอดตัวนี้
อะไรบ่ล่ะ
อยู่นำเจ้าของคืน
อยู่นำอยู่ในของคือเก่า
โอ้ อยู่น้ำเจ้าของคือเก่าบ่
เออ
เป็นของฟังได้เจ้าหน้าเฮาเขาเพิ่นตัว
อ่า ขอบคุณงามของเฮาติ
ฟังได้เจ้ากันหน้าเฮาเขาเพิ่นน่ะเนาะคือเขากับเขาหน้ากันหน้าเฮาแต่เขาเขาเพิ่นสร้างเพิ่นแต่ว่าเฮาเป็นคนเลี้ยง
อืม
ฟังได้เจ้าหน้าเฮาเขาเพิ่น
ก็ได้ ได้เงินเดือนสูงกว่าหมู่นำ
ทำกันทำกันครับ
เอาหมื่นสี่เขาอ่ะ
โอ้ยผู้ใดว่าสองคนหมื่นสี่ คนละเจ็ดพันเลยล่ะ
เกือบสิ โอ้ ว่าแต่สองคนคนละหมื่นสี่
บ่ ครับ
บ่ได้ซ้ำสร้างเลยติ
เว้าโตกันไปครับ
โอ้ยได้ก็ข่อยแล้วเนาะ
อืมเว้าโตเรื่อง
บ่ได้ได้ดอกก็พอได้ใช้ติ
ค่อยในของสร้างของแผ่นดินครับ แล้วยังจะนุ่งเมืองข้างไกลอยู่ครับ
พ่อใหญ่ก็จักสิเอาไปหยังดอกเว้ย
เท่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
ถือว่า โอเคนะครับ
หลายแล้ว
สมควรพอเศร้าแล้วเด้อเนาะเรื่องเงิน
เออ
ครับ
เงินทั้งทอง
พอพอแล้ว
บ่มี
โอ้ยเดือนละหมื่นพอใหญ่
คนคนนี้ ถือว่า
<laughs> มื้อนั่นแหละ
อืม
แล้วครับจบเป็นพิธี
อันแปดพันก็ให้
ครับ
ของ
ให้
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของเขา
ครับผมเลยขอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มัดไว้เลยไหม
ขอบคุณพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องชม
แต่ แต่ว่า
พระครูประกรรมต่อครับ
มันเป็นของเขา สร้างนะสร้างเขาเขามัดไว้เลย
ของอยู่แต่ ของเขาของเขาแต่ของเขา
แต่ว่าสร้างนี่เอียงมาอยู่น้ำเฮาอยู่แต่ว่าเป็นของเขา
นี่ครับ
เออ
ครับฟังการเสียงใต้ข้างไกลครับของ
เขามัดไว้แล้วมัดไว้อยังดีเลยไปบ่ได้เลยนี่อยู่
ไปใส่ได้
หมอครับ
มัดเลยแต่ว่ามาอยู่น้ำเฮามันเอียงมาอยู่น้ำเฮามาอาศัยเฮาอยู่นี่
เป็นรอบๆก่อนครับ
มาทอดทะเนืองนอนทอดทะเนืองดินโพนเฮา
เป็นช้างของแผ่นดินแล้วครับ
แต่ว่าเขามัดไว้แล้วคนนะโชคดีมีชัยอายุรัก
ยินดี กับพี่น้องด้วยนะครับ
ขอให้สมหวังสมมาตรปรารถนาเออถึงยังไงก็บ่ได้ปะได้ปล่อยได้ทิ้งดอกว่าเป็น
ช้างหนึ่งเชือกแล้ว
สร้างเก่าแก่แต่
ต่างเขา
นี่ครับจะมาส่ง
พ่อแต่แม่ได้
เก่าละแต่ว่า
นี่แหละครับ
มรดกมาเขาก็ดูแล
ร้านประกำนี่แหละครับ
เขาเขาแล้วก็เขาเขาก็เลี้ยงคือเขา
จนว่าถึงที่สุดแล้วเนาะ
เป็นมาเซ็นไว้ก่อนแล้วก็
อย่าอย่าถึงมาอย่ามาตุ้นดูผมสร้างของสาธุ
เอาช้างมาครับ ก่อนเที่ยงครับ
เด้อพอประกำตามประกำเมื่อพระมอเถาบลงครูเอ้ยหากว่าสิ่งหนึ่งประการใด
เจ้าแนวเจ้า ที่ราที่ดีได้ในคุณมาคุณจาเด้อแม่
หากว่าลูกหลาน ได้เส้นได้ไหวเมื่อนี้ขาดตกบกพร่องผิดพลาดสิ่งหนึ่งประการใดรู้เท่าบ่ถึงการอย่าถือสาหาเรื่องอย่าถือโทษโกรธหลงโปรดเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขาอโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมแก่ผู้ขาทั้งหลายณบัดนี้ด้วยเถิดพอประกำสา
สาธุ
พระเยซูถ้ามีโอกาสมีเวลาถ้าเรายังมีวาสนาอยู่เราอยากได้ลูกน้อยสืบนอแทนแนวของเราได้อีกเด้อพ่อสิมเฮา
จากห้าบาท
เราอยาก อยากหามีบุญวาสนาไปจะฮู้
จำนี่
บ่ทันสิ่งเด้อคนเฮาบ่ทัน
ตายแล้วลงไปเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ลงแมงเลย
ยางพระ บ่ยางพระท่านบ่จะ
ไล่ไล่เลย
ยางยางพระยังมียางอยู่เด้อ เออยางพารายังคลีดอกยางอยู่
อันนี้เรียบร้อยไหมครับตา
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงสิให้พรแล้ว
ครับ เออ
ข้างไกลไกลงามแล้วอันใดไกลงามหมดแล้ว
ไปเบิ่งตอนต่อไปตอน น้องพลอยมาส่งตัวนะครับ
บ่มีแนวใดการตก
นี่ขอบคุณพี่น้องที่ได้เขา
ต้องมีแต่ของดีทั้งหมด
มาชมมา เบิ่งนะครับ
ของดีทั้งหมดอ่า
พออุดก็บ่มีคลิป
แล้วเพิ่นให้ศีลให้พรแล้วให้โชคให้ลาภ
พออุดได้ได้ไลฟ์สด
เจ้าเห็นบ่พอเตเริ่มขึ้นมาฝนลิ้นจากหน่อยเพิ่นหดน้ำมนต์ให้ได้น่ะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งจังซี่ล่ะครับ
ตอนนี้คือบ่หดให้แน่เขาแล้วจะหดอีหยังคิดเบิ่งแต่มื้อนี้ก็ฮู้แล้ว
ครับ ความเป็นจริงครับนี่ครับ
อ่าบ่ต้องคิดอีหยังมาก พอเต
พี่น้องก็
ตั้งขึ้นปั๊บนะโมขึ้นปั๊บนี่
ซอยจน ว่าได้
เพิ่นมาเลยได้มันบ่นั่นแหละแสดงว่าเพิ่นลงมา
สร้างตัวหนึ่ง สร้างของแผ่นดิน
เพิ่นลงมาอุลมสมพร
เป็นจังซั่นสิครูบา
เอ อเป็นซั่นตอนนี้เจ้าคือ
จังสั้นแล้วผู้ขารับ
วันนี้ก็
เออ
เท
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
คือบ่ลิ้น ฮะหมอเดี๋ยวนี้คือบ่ลิ้นซั่น
ที่ได้เข้ามาเบิ่งขอบคุณ
เจ้าแล้วเหรอคือบ่ลิ้นซั่น
ทางโครงการ โคชนะจักร
ผู้บา
อืมฮะว่า
จังหวัด surin ครับ
แน่นี่ก็ว่าเขาให้ศีลให้พร พอตั้งนะโมขึ้นปั๊บเขาสิมาเลย นี่แสดงว่าเทวดาเพิ่นรักษาเพิ่นอยู่แล้ว
ยินดีเลยครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
กลับบ้านตัวไปไปไหนอีก
พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
ไปบ้าน
ทางช่อง ช่องนี้นะครับเด้อ
เดี๋ยวครูบา
วันนี้ก็จะได้เขา เอาสั่งมาให้ เพิ่นแหละครับเป็นทางการ รอ เวลาอีกจักหน่อย ก่อนเที่ยงครับ ผิดตกกันไหนพออุดขอโทษขออภัยพี่น้องที่รับชมอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
เก็บไปลูก